ทุกคนยังจำคดีแอมไซยาไนด์ได้อยู่ใช่ไหมครับ นั่นเป็นคดีฆาตกรรมด้วยยาพิษไซยาไนด์ที่สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศไทย เป็นอีกครั้งที่ทำให้คนไทยและคนทั้งโลก ได้รู้จักกับความร้ายแรงและอันตรายของยาพิษไซยาไนด์นี้ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีอีกหนึ่งคดี ที่คนร้ายใช้ยาพิษไซยาไนด์ คนมากกว่า 20 ราย และเหยื่อเหล่านั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ท่ามกลางความสงบสุขในชนบทของอินเดีย ชาวบ้านต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้จะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ขาดแคลน มีกินมีใช้ มีงานทำ มีที่พักนอน เด็กๆมีที่เรียนหนังสือ และมีคุณครูใจดีเป็นที่รักของเด็กๆในชุมชน แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้หน้ากากคุณครูที่ยิ้มแย้มนั้น จะมีหน้าของฆาตกรต่อเนื่อง ที่ฆ่าชีวิตสาวบริสุทธิ์ไปมากกว่า 20 คนซ่อนเอาไว้ อะไรทำให้เขาต้องโหดร้ายแบบนี้